บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสาม ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวกุณฑนันท์สมบัติทิพย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสามยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาทาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิ ทัชหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสเนยภิกขุสังคัญจะ อัตโคจาตุนันสุทาวาจักกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสเนยภิกขุสังคัญจะ ยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมิชิตังวา พหังปาสารยาปาสาริตังวาพหังสามินเฉยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะสามยังทักขิตาเยวะอาปาราจิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสี ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวาเนตานิคเหตวะอินทริยานิลขันติ ปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเจสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสเนยภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาเหสุง เสยยถาปิมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยยถาปิมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกโลธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจา สิโลกมานุกัสสามิยถาปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตาตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันอินาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมานัสสาสุตาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวะวะเนกปิลวัฏเวตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมัคคลุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปาตุโลหุยนังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหุง ตัญจสพังอภิญญายาวาวคิตวานาจักขุมาตโตอมันติยสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตายิสามิกิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายาคาภุมมากาเปลวัฏวาอิติมันโตสุติมันโตวนวันโตสัสสิโน โมตมานะอภิกาโมภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัสหัสสาเหมวตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมตมานะอภิกาโม ภิกขุนังสัมมิติงวนัง สาตาคิลาติสาสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมตมานะอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสลาสสาสายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมตมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมตมานะอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสาตาสหัสสังยะขานังปยุรุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปะคัสมิติงวนัง ปุริมันจาติสังราชาทัตระโตปัสสาสติกันตาปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวยนมานามาปลาอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตสัจโนโมตมานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรุโหตปัสสาสติ กุมารนังอธิปติมหาราชายสัจจิโสพุทธาปิตัสสะภาโว อินมานามาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจจิโนโมตมานาอภิกามุภิกุณาสามิติวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคภาษาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสพุทธาปิตัสสะภาโว อินมานามาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจจโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสามิติวนัง อุตาราชาทิสังราชาเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโส พุทธาปิตัสสะภาโวอินมานามาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจจโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสามิติวนัง ปุริมาทิสังทรระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กูเวโรอุตลังทิสังจาตโลเตมหาราชาสามัญจาตาจุโลทิสา ทัทธารมานาอาสังสุวเนกเปรวัตเวเตสังมยาวิโนทัสสะอาโควัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูสวิภูโตสหจันนโนกามเสโตจากินุคันตุนิคันตุจา ปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจาคันทโพนะโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจจิโกเจวาติมปลูสุริยวัสสะเอเตจันเยจาราชาโนคันธปาสารชุภิ โมทมานาอภิกาโมภิกุณาสามิติวนัง อัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาราสหตจักกากัมพลสัตระอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตราธาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสภคัสสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาราติทิพาทิชาภเควิสุทธจักขู เวหายสาเวหายสา เตวนามัชฌาปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคาราชานามาเสสุปานาโตเขมมากาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสารามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระเทนะสามุทังอสุราจิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามาอภิสมาอสุราธานเวกสาเวปจิติจุติจิสาปหารโทนมุจิสหสจันจาปริปุตานาสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังลาหุปัทามุปาคมุง สมัยโยธานิปัตันเตภิกขุนังสามิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตชะทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานวันโตสัจโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติวนัง เวทุจะเทวาชาลิจาอาสมาจาตุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปรกิตา นาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันตาวราหกาวสุนังวาสโวเสโตสโกปะคาปุรินโท ทัสเสเตชะทากายสัพเพนะนาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานะอภิกามุภิกขุทัสสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชาลมกิสิขาลิวา อาลิตากาจาโลจาจาอุมาอุภาสิโน อุมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาจุตาจาเนชกา สุริยรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนตเสเตจาทากายสัพเพนะนาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาโคมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตชะทากายสัพเพนะนาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากลุมาอรุณาอาคูคารสาสหะ โอทาตะขยาปาโมขะอาคูเทวาวิสักขนาสธามาตาหารัคาจามิสกาจายสัสสิโน ทานยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติตเสเตชะทากายสัพเพนะนาตวนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากาตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเจตาโจตินามาจาอาสวา นิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปาริมิตา ทัสเสเตชะทากายสัพเพนะนาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สเตเตเทวานิกายสัพเพนะนาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปาหุทาชาติมัคคีลังโอคาตินามานาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันตวาสิตาติตัง สุภมาปรมาโตจาพุทธาอิทิมโตสาสันนังกุมารโรติโสจาโสภคาสมิติวนัง สหสาพมโลกานังมหาพมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโส ทัสเสสาจราคูปเจกวัสวัติโนเตชันจะมาชตวาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะคณสามันทิยัง เอถาคณถาพันธถาราเคนะพันธมัตุโหสมันตาปริวาเรธะโมโมโมจิทะโคจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตารมหาสาสรังกตวานเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทาวสีสังคุโตอสยังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายาวาวะขิตวานัสกุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเรระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วิตาลกหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินจยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติจายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตานาตยธรรมิกาเตชะพสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุรา สิทธิพามาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สามุทาภูตุงคังคาจะสัพพมาชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาที ชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนนาคีปิศาจภูตากาลี ชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธานันทานะ สิงคีสุธาธานมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคากุลคันทก ชยชยคัชโคนะตุลองสุกลภุชงสีหาพยัคฆาทีปา ชยชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีบุรสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชายา ชยชยธรณีสันเตนสทาชยชยมังคลรัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเขชยชยราคเสสุราภุชาเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัย ชยชยปัตวิงสะพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธาสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโข ชยชยนาโควิรุณโกวิโรปโขจันทิมาลวิ อินโทจเวนะเตโยจักเวโรวรุโนปิสะอคิวายโยจะปชุนโหกุมาโรทัตระทโก อาถาลสามหาเทวาสิทธิตาปาสาอาตโยอิสิโรสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเต ชยธรรมโมจัสสังโฆจัทัสสะปะโรจัชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยเปพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิจาชยตถาปมะคณะมเหสิโน ชยโยเปพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิจาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนาคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิจาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสุริมโตอายังมาลาสาจาปาเปปโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิจาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเสยมังคะเล อปราชิตปาลาเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาปาทังสุติตังสุขโนสุโมโตสะสุยิทังพามจาริสุ ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา ปทากินานิกตวานาลพันตเตปทาคิเน เตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเน อาโลคาสุขิตาโหทาสาสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา ลาคันตุสัพพสัตตานังลาคันตุชีนะสาสนังยากาจิปัตนาเทสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกะเลปวัสสตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัสสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกสามยังภควาสาวัตถิยวิหารติ เชตวเนอนาคปิณฑิกสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติปตาเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตทโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขารานิสาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขารานิจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวา อาจิกติเจเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิธามโวจะภควาอาตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวคามายานปฏิกังเขนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตปหินันตังอปตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังกิรังอสังกุปังตังวิธามานุภูหิเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิตปาตาปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังขารันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโอโหรตามตาทิตังตังเวปเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวและผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าบทสวดธรรมะ สังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตาชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตาพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาโคติสสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปัสจากวิญญาณจุโตอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสจติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลังอิวาปาตุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชติ การเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามราติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสาเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่เมเอตัสสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบบทสวดเมตตายากิจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพโตเยเทวะสมิงทาเนอธิคตาธิกายุกาสตาโหตุ สุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสามิชันตุโอ บทที่สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทที่สิบสอง ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสติวิหารวาสิเนตุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิง ตาธรรมทานินะภวันตุปูชิตาสุถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจะบัชชานวกาจะภิกขโวสาราวิกาธานาปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคามาจะอิสระสัพพานะภูตาสุขิตาภวตุเต ชลาภุชาเยปิจะอนัสสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสากโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอเมรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสานาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวสันโตกะเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวยาสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสาม เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิยตาโหตุคัจฉตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ